สวัสดีครับก่อน
มามาหอเรืออะไรจังนั่งลืมจังได้นั่งขี่รถขึ้นไปอีกได้
นี่
ลงใส่กระตาเลย
สวัสดีครับ
นี่ นี่
เออเออสวัสดีครับก่อนลูก ปรุงบ่วงไว้
นี่ไง
แม่พาไปตลาดนัดบ้านห้อยปังพี่น้องตลาดนัดวันอาทิตย์ตอนเช้าได้ข้าวผัดกล่องหนึ่ง มานั่งกินไอ้กินลูกล่ะ สวัสดีครับ
เมื่อจุกูไปบุญน่ะตลาดนัดบ้านขยองเนาะยามมื้อแลง
อืม
ตลาดนี้
แซ่บหลาย
เจ็บเนี่ย
แซ่บบ่
อืม
โอเค สวัสดีครับก่อนคันแซ่บ
เฮ้
โอ้
น้ำเทียมน้ำตารางก็มีแล้วใส่ ตัวอีแคทซื้อน่ะก็มี
เอา เอาในตลาดนี่แหล้ว
ลูกกูมาทุกเจียมปอมึงก็
อู้
แคทซื้อมาให้
อืม เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
บ่ซื้อซื้อชิ้นหมูมาให้ทางอันนี้
ซื้อมาเมียนให้เจ้าเฮ็ดสม
โอ้ยไปส่งกันเอากินไปฟังได้เลย
โอ้ยใบตองเน่าถิ่มก็สิบ่ได้บ่แม่นในสวนเฮาน่ะ สิ้นบ่ได้เอาฮอดโลนะสิ้นหมูร้อยซาว
อืม
<coughs> อันนั้นน่ะฝรั่งไข่ให้บักไก่ ที่แรกว่าสิบ่ซื้อแหละ
อืม
บัดไข่ใส่ถุงหิวให้บักหิวมาให้บักไก่หลอกจอกหลอกจอก
อืมให้มีมี
เออ แม่สิเลือกเอาให้ดอกลูกบางครั้งก็อยากกินหม้องมันมีผักหอม
เยี่ยมแม่
เออ แม่สิโทรมาบอกย่าลำพันธ์ไว้ว่า
เอ้ย
อาทิตย์หน้าน่ะบ่ให้ใส่หอมกล่องหนึ่ง เคลียร์
เอ้ยเอ้ยยี่ยี่
ปลาลัง กูอันว่ากันตั้งแต่อันงานพอดาว อัน
ไปอีกแล
เสื้อเด้อ้ตัวนี้ตัวหนึ่งเจ้าค้าได้เสือแพรธรรมดาตัวสองโล
ว
เออเออได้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 
อืม
คือสิแม่นลืม
มันมันหมดละบ่
ยังลายอยู่คนว่าแพ้ข่อยนะแพ้ธรรมดาน่ะ อัน
อะ
แค่จะเอาสีได้สีได้มันงามแล้วเอาโลด
อะ อะอูน่าแหละ
เอาไปตัดกว่าแพในเฮือนน่ะยังอยู่สองสามวา
แน่แน่ เอ๊ะยังไง
จะยังสีหยัง
อุ้ยจี
มันสิขวำลูกหล่ะ
ตะปูลุดออกแฟน
มาแม่ถือให้มาเหินไปกินอยู่เทิงมามีปิ้งไก่พร้อมมะ มีปิ้งไก่มีสมผักเสียน
ไก่ปลาจุเอาตะปู
ให้แม่ใหญ่อันไข่สมผักเสียนใส่ถ้วย
วันละเงินก่อน
ให้บ้ากินได้ไหม
บอกอีพอไปกินข้าว
แม่ ใจจบ
ฮะ
ใจใจ
เออบ่ใส่ก็บ่ใส่ไปขึ้น โอ้ได้ใส่เสื้อคำสะโนดอีก อย่าใส่เสียงอย่าใส่เสียง
คอย่างนะคอย่างนะนะห่วย อี คอย่างนะปะได้เดียวนี่ห่วยห่วย
มามากินข้าวพี่น้อง ส้มผักเสียน ก้อยอึ่งเขายังยังอยู่พี่น้องเอ้ยส้มผักเสียนกับปิ้งไก่ ปิ้งไก่กับปิ้งเป็ดได้ปิ้งหนึ่งนะปิ้งเป็ด แน่มันขี่มักจะได้เด้อนะ
ไปกี่มาอะไรเด้อ
บักไก่เลยหนนะนะ
กี่มาอะไรเด้อเนี่ยฉัน
หนนะนะก็เบิ่งติ อุญุอัญญะอยู่นะปั้นบ่เห็น มาสิเอาน้ำ แหมน้ำเย็นนี่เลยเว้ย ขึ้นมาล่ะขึ้นมา
ตัวที่จางมาจะเจอ
เดี๋ยวก็เป็นแต่สีจางแหละ
ตะกวนปลามานั่นเลยมันที่จางกัน
บ่ได้จับน้ำดอก มาเด้อพี่น้อง มากินนะแม่ข้าวผัดบางหำนี่ กินแต่ลูกซีนเคียกินแต่ลูกซีน
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเลย
ละ ปะหน้าเหมือนกำลังอัดสามอัดสี่ไป
อัน
เป็นแล้วมั้งเนาะ น่ะมันผิดดิบ
อืมสมนะสม
ที่เก่านะอันนี้มันกับอันนี้นะคล้ายๆเจ้าหา อันนี้คล้ายๆเศร้า
โอ้ยอาจเล็ด
อันนี้เปลี่ยนเป็น
มันจังหาติ ในนี้นี่เอาเป็ดมาเนี่ยนะ สองแม่ แม่มัน แม่มันข้าไปเลย
ยังผักอยู่สี่หาแม่พวก
อืมมันไข่
มันได้กินอิ่มแม่
ตัวสีน้ำหัว แล้วก็จะไม่เห็นงานเนี่ย แล้วขวดมังมั่งให้หมดเป็นหัวจะงาม ปลูกสักเสือเสือมัน จะจะไปปลูกไว้เช้าสำบายบัดยามนะไปหา
อ้าวเจ้าสิเลิกบุกเบิกเฮ็ดนาให้ใหญ่น่ะติบ่
เอาไว้ไว้ปะ
ก็บ่ได้เฮ็ดนาให้ใหญ่ สิเฮ็ดบ่อนปลูก
เอาไว้ปะ เฮ้ยบาดมือนะ ป้าป้ากินมากปะ หืม โอ้ยมันได้ล่าง
อันนั้นก็วิทย์วันศีลหมออ่อนสิมาหมางเอาล่ะ แตบ
โอ้ยล่างแล้วปลาล่างแล้วแหละ
อืมหนวดไผ่นะ
หมออ่อนสิเอามาใส่ของหมู มาเขาครบหมูหมอ
อ่ะนั่งมามาเขาโคบหมูนั่น ชาวบ้านเอานางจับหมูขาย
หมอเธอน่ะมันตาย
ใส่ลงไปต่ำๆ
ปิ้งไก่ปิ้งละเก้าบาท ขาบักใหญ่พี่น้อง เบิดขา ของฝรั่งน่ะเบิดแล้วก็บอกนั่นดอกแล้วปิ้งขาย อยู่เฮือน
ไม่ตายแล้ว ใจใจไม่ได้น้ำใจ ใจ มาไก่เข้ามาเด้ออืมอ๋อ แม่พาจะเฮือกันลงมาหาน้อง แม่บ่ต้องไปดอกไปเลยกัน เอื้อยขึ้นรถเมื่อหายน้ำเอื้อย
วันนี้กินก่อน ไว้ไปป้อมแบบนี้เนาะ
อืม อืมเพื่อนละมา
ถ้าปลูกจะหันหน้าที่แล้ว ที่เขาเก็บมาค่ะ
มากินข้าวกินข้าว
เวลานี่หลับ อย่างพุดกล้วยเมื่อวานนี่บ่ มื้อนี้ลงมาปล่อยจะเศร้า
จนทอนรับไป
เพิ่นไปหาเมื่อวานน่ะ ตอนเฮาโทรบอกเมียน่ะไปหาหักขึ้นทางหน้าเพิ่นใหญ่คำเชียงรายพุ่น
ไปแต่ก่อนหัน ไม่ทางคือกู หน้าปลาแล้ว
อย่าเอาลงกว่าเฮ้ย
โทรไปบอกว่าคือแม่นโทรบอกผัว
หามาป้าปล่อยขั้วให้หมอ น้องปลาบ่เห็นขั้วเห็นแต่งัวบ่ได้ กล้วยเขาลาไปเลย
มากินข้าวนี่ขี่รถไถนี่มาไว้ลูก
ของมาแต่ตัวเดียวได้วัน มันชื่นนะสบายดีเนาะ ของมาแต่อีตุกับลูกอะ
เราจังปัญญาก็ลุงเทนเนี่ย
ไม่ใหญ่เลย ไม่ใหญ่แม่สาวกองแล้วโอ้ยสั่งมาดอย่างเด้เรา จะเป็นขี้คุยเรา
ของฮะ
แม่สาวมอกองเด้มันหอยม่วง เอาไปขายของ
บ่มาอยู่บ้านนะโมละสิคุยบ่ บ่ ฮะ
เจ้าคือบ่ไปเก็บเอาอยู่สวนแล้วลูก
ว่าแม่เราเก็บขายบ่หรอ แม่เราเก็บขันขาย
มันบ่เบิดของเราน่ะ
เก็บของเราไปใส่ ซื้อกระตุกขนมในร้านเรา แต่เราเหตุทงเจ้าผ่านมัน
แม่เขาขายน่ะสองถุง
เราเหตุทงเจ้าบาทมันยังพอแห้งแล้ว เพื่อเราสิเก็บมาคั่นอีก
โอ้ยของเรามันจะน้อย
แม่นอยู่ดอกมันบ่น้อย
มามากินไว้ขี่รถไถได้เนี่ย กินข้าวไว้ไป
มากินข้าวเนี่ย
มามามา
พอสิพาขี่รถไถมาบ้าน
ไป หา นั่งข้าวผัดไว้ อืม
เป็นอะคือหอยน้องน้ำบ่
ไปไป กินข้าวผัดได้ไว้ใครเมื่อบ้านนะ
มักหลายคำเนี่ย
อืมสอดมันมันแทงตาบอดจัง
ปิ้ว
ไอ้มึงมาเอาเขาจน
ปิ้ว
เขาจน เราไก่แม่ช่องโซ่ ลูกช่องโซ่มันเขาได้ ก็ไก่ถูก
ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว
เวลาคนนั่งไว้นะ
ข้างหลังเด้อ
อ้า ปิ้ว อ้าว ปิ้ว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 
หมอผู้ไปได้หอบที่น่ะมากินเขา ไปเลาะจนหอบที่แล้วมาเลย